สวัสดีครับ รายการยักษ์สื่อวิญญาณนะครับ รายการที่จะพาทุกท่านไปเที่ยวชมตามสถานที่ต่างๆ โดยใช้สัมผัสพิเศษนะครับ และใน อี พี นี้วันนี้เราอยู่กันที่วัดหงส์รัตนารามนะครับ อยู่ที่ตรงแถวอะไรนะเนี่ยแถววัดอรุณนะครับ ตรงนี้มาฝั่งทางฝั่งธนนะครับ ก็จะ วันนี้โดยผมนะครับ ยักษ์ผู้ดำเนินรายการ หรือบอกอีกละผู้ดูในรายการผู้ตัดต่อ ผู้ทำทุกอย่างครับคนเดียว ก็ ลักษณะการสื่อสารนะครับ ผมจะไม่ได้แบบว่าแบบหวือหวาหวือหวาหรือว่าตกใจหรือว่าดีใจหรือว่า อะไรเงี้ยเพราะว่าการเห็นต้องบอกทุกท่านก่อนนะครับ ตอนนี้ตอนนี้ต้องบอกบอกเริ่มคลิปเลยเพราะว่าการเห็นการสื่อเนี่ยมันต้องใช้สมาธิสูงนะครับ ไม่ใช่แบบว่า อยู่ดีเห็นนู่นเห็นนี่ไม่ใช่ต้องใช้จิตนิ่งๆแล้วต้องแบบว่า ต้องจับสัญญาณนะครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องมีการเขาเรียกว่าการทรงอารมณ์ให้มันอยู่ในลักษณะอารมณ์ที่มัน นิ่งๆครับ เพราะฉะนั้นคลิปมันอาจจะดูเหมือนกับ คนพูดเนิบๆน่าเบื่อน่าเบื่อเนี่ยอันนี้ต้อง ต้องเข้าใจไว้นิดนึงนะครับผม เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเข้าใจในตรงนี้แล้วเราก็ ดูบริบทของวัดไปตามที่ผมสื่อได้นะครับผม โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่าครับไปครับ ดอกชื่อวัดหงส์มันก็ต้องมีหงส์ถูกต้องไหมครับ อ่าเนี่ยเดี๋ยวให้ดูเนี่ยวัดหงส์ มันก็ต้องมีหงส์ หงส์เนี่ยมันต้องมีหงส์ มีหงส์มีตระกูลหงส์ตระกูลครุฑอะไรพวกเนี้ย วันนี้เขา ตรงนี้ทางใต้นี่เขาก็มีนะหงส์ บนจั่วนี้เขาก็มีเห็นไหมครับหงส์ข้างบนเนี่ย เนี่ย เราก็จะเข้ามา ก็มาวัดหงส์มันก็ต้องมีหงส์แล้วก็ตระกูลหงส์ตระกูลครุฑเนี่ยถ้ามีมันก็ไม่แปลกนะครับ เนี่ยที่ดีเขาก็ยังเป็นหงส์อยู่เห็นไหมครับหงส์ หงส์ข้างบน ตรงนี้จะเป็นที่ถวายสังฆทานนะครับ ตรงนี้ มีการสอบ ภาษาบาลีด้วยนะครับ ตรงนี้เราก็จะเข้าโบสถ์ไปนะครับผม ก็ มาที่นี่ก็คือในโบสถ์นะครับก็ค่อนข้างที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับตรงนี้ องค์พระประธานที่เป็นปางมารวิชัยนะครับแล้วก็พระข้างล่างเป็น องค์ทรงจักรพรรดิแล้วก็ปางห้ามสมุทรนะครับที่นี่ก็ขอเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องการงานการเรียนนะครับการค้าขายอะไรครับผม ขอได้หมดครับขอเกี่ยวกับการรบทัพจับศึกอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับผม ไปแล้วอีกเรื่องนะครับตรงนี้นะครับรู้สึกว่าจะมีคนมาบนบานศาลกล่าวเยอะเหมือนกันนะครับขอ มีคนมาขอบนนี้ขอได้ครับแต่อย่าบนนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าบนแล้วไม่ได้แล้วไม่มามาแก้บนอะไรเงี้ยผม เหมือนกับมีการ ฝากมาทวงถาม <laughs> กับคนที่มาบนนะครับตรงนี้ <coughs> จะขอจะขอขอไปเลยครับ ถ้าขอแล้วได้ก็ไม่ไม่จำเป็นต้องมา มาถวายอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าบนแล้วต้องต้องมาทำนะครับเพราะว่าก็ถือสัจจะนะครับเพราะท่านบอก นะครับอันนี้ฝากไว้นะครับคนที่มาที่วัดหงส์แล้วก็มา มาไหว้องค์ประธานหลวงพ่อแล้วมาบนไว้นะครับผม โอเคครับ เนี่ยครับถัดจากโขกโบสถ์ครับนี่จะเป็นหงส์สามหัว เดี๋ยวเราก็จะไปต่อตรงศาลพระเจ้าตากนะครับผม ตรงนี้หน้าโบสถ์ก็จะเป็นโอ้องค์ อันนี้เป็นอะไรเนี่ยพระตรีมูรติป่ะเนี่ยเนี่ย เป็นพระตรีมูรตินะครับ ผมสัมผัสไม่ได้นะครับ <laughs> ตรงนี้สัมผัสไม่ได้ ข้างในก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับผม ตรงนี้ก็สัมผัสไม่ได้ เดี๋ยวเราไปกันต่อไปดูศาลพระเจ้าตากครับไปดูเขาอยู่ตรงไหน นู่นครับน่าจะแดงๆขวามือนะครับ น่าจะใช่ครับ ศาลสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีมหาราชนะครับผม โอเคครับเรามาถึงตรงศาลพระเจ้าตากนะครับผมตรงนี้ ท่านตรงนี้เป็นศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชตรงนี้ท่านไม่ได้อยู่นะครับท่านอยู่ข้างบนนะครับ ตรงเนี้ยพวก ของถวายอะไรตรงนี้นะครับจะมีเหมือนกับนางสนมหรืออะไรเนี่ยถือขึ้นเอาไปให้ข้างบนนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเอาผลไม้อะไรขึ้นไปให้ข้างบนได้ก็เอาขึ้นไปข้างบนครับตรงนี้ ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีท่านอยู่ครับจะมีแค่เป็นพวกบริวารเนี่ยที่จะรับขึ้นไปให้ข้างบนครับแต่ท่านบอกให้จดจุดธูปตรงนี้ก่อนครับจุดธูปไหว้บอกว่าเรามาแล้ว จุดธูปก่อนครับตรงนี้จุดธูปไหว้บอกว่าเราได้มาแล้วครับก็จะมีธูปขายตรงนี้นะครับผม เนี่ยครับมาจุดธูปบอกก่อน บอกชื่อนามสกุลชื่ออะไรจะมาทำอะไรเงี้ยบอกท่าน แล้วก็ขึ้นไปไหว้ท่านข้างบน โอเคครับแล้วเราค่อยเข้าวิหารตรงนี้ครับวิหาร วิหารห้าแม่ทัพสวรรค์เนี่ยครับผม โอเคครับอันนี้เป็นสิ่งที่ ที่ท่านบอกมานะครับแล้วนั่นเห็นไหมครับตรงนู้น ครุฑนะครับเห็นไหมผมบอกว่าผมเห็นครุฑอยู่ก็เจอครุฑจริงๆครับ ไม่ได้อยู่ในวัดแต่มาอยู่ตรงศาลนะครับผม ครุฑก็จะเหนือหงส์นะครับผม เสร็จแล้วครับถ้าบอกชื่อนามสกุลแล้วจะมาบอกเรื่องอะไรแล้วเสร็จแล้วก็ขึ้นไปบอกข้างบนอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับ นะครับหลังจากที่บอกข้างล่างแล้วต้องขึ้นมาบอกข้างบนอีกทีนึงนะครับผม ขึ้นมาบอกเลยไม่ต้องสวดคาถาเลยนะครับเพราะเราสวดกันข้างล่างแล้ว บอกกล่าวความความปรารถนากับท่านเลย
ครับ ตรงนี้จากการที่ได้สื่อสารแล้วนะครับ ก็เหมือนกับว่าท่านบอกว่าให้ เวลาขอพรน่ะก็คือหรือว่าถ้าถ้าถ้าสำเร็จในในสิ่งพรที่ได้แล้วก็ให้นำไข่ต้มมา มาถวายครับ ก็ขั้นต่ำสองร้อยเก้าสิบเก้าฟองนะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเขาเขาขอมาอย่างนี้ก็เลยต้องต้องบอกกล่าวไปอย่างนี้นะครับ ลองดูนะครับใครจะมาขอพรหรือจะมาบนก็เป็นไข่ต้มนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าฟองนะครับผม
วิหารห้าแม่ทัพสวรรค์ครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า เขาให้ไหว้ตามจุดต่างๆนะครับผม พระแม่กวนอิมอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ <coughs> สัมผัสว่าตอนนี้ไม่มีองค์ไหนอยู่เลยนะครับจะมาก็ตอนที่เป็น เป็นเหมือนกับเทศกาลกินเจอะไรพวกนั้นนะครับ เทศกาลสำคัญสำคัญเลยนะ ถึงจะลงมานะครับตรงนี้ แต่ตอนนี้ท่านไม่มีองค์ไหนอยู่เลยผมก็เลยไม่รู้จะทำยังไง <laughs> จะคุยกับใครไม่มีคนคุยด้วย ไม่มีคนคุยด้วยเลย ตรงนี้เขาก็มีจุดเช่าบูชาวัตถุมงคลอะไรพวกนี้ครับผม ที่นี่บางคนมาสำเร็จเขาก็ถวายประทัดนะครับแต่ที่นี่พระเจ้าตากขอไข่ต้มนะครับลองดูครับโอเคครับเราผ่านจุดที่สองไปละ ครับเบื้องต้นก็มีประมาณเท่านี้ครับจุดที่สอง ที่จอดรถก็มีพอสมควรครับแล้วแต่ก็ คนก็จอดเยอะเหมือนกันครับเดี๋ยวเราไปจุดที่สามไปบ่อน้ำมนต์ตรงนี้ครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันครับไปครับ
ครับเราก็มาถึงสระน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นสระที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเสด็จมาสรงน้ำที่นี่นะครับเมื่อมีพิธีสำคัญของแผ่นดินนะครับที่กลางสระจะมีหินอาคมอยู่ เชื่อกันว่าผู้ใดที่อาบดื่มกินจะสำ ได้ผลสำฤทธิ์นะครับผมดังที่อธิษฐานไว้ เขาจะมีการบอกว่าทิศต่างๆเนี่ยจะมีที่มีคุณสมบัติแตกต่างกันนะครับโดยทิศตะวันออกจะมีเมตตามหานิยมทิศใต้จะเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภการค้าขายทิศเหนือรักษาโรคภัยและทิศตะวันตกคงกระพันชาตรีนะครับหากใครต้องการน้ำมนต์กลับบ้านทางวัดเขาก็จะมี ขวดสำหรับกรอกน้ำได้นะครับแต่โดยส่วนตัวที่ผมจากการสัมผัสนะครับทั้งสี่ทิศก็จะมีคุณสมบัติเหมือนกันหมดครับเขามีเขาเป็นเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์จริงๆที่นี่เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าจะไม่ได้แยกว่าจะแยกออกเป็นเมตตาเป็นโชคลาภคงกระพัน ไม่ใช่นะครับก็คือมันมันมีคุณลักษณะเดียวกันหมดนะครับไม่ว่าจะทิศไหนนะครับผม
ห้ามวักน้ำนะครับอันนี้เป็น สระน้ำมนต์เขาให้ ราดสรงน้ำพระนะครับผมตรงนี้ สรงน้ำพระประจำวันนะครับผม ก็กระบวยตามนี้หรือเปล่าเนี่ย วันอาทิตย์ก็หก วันจันทร์สิบห้าวันอังคารแปดวันพุธกลางวันสิบเจ็ดพุธกลางคืนสิบสองพฤหัสสิบเก้าศุกร์ยี่สิบเอ็ด เสาร์สิบ พระเกศ ไม่ทราบวันเกิดเก้านะครับผม ตรงนี้ก็จะมีเทพทันใจอยู่นะครับผม พระอุปคุตนะครับผม โดยที่ ต้นนี้ฮะต้นนี้จะเป็นคนเฝ้าครับ เป็น เป็นเหมือนกับ ผู้ชายแก่ๆครับนุ่งขาวห่มขาวนะครับผม อยู่ต้นนี้ครับเป็นคนเฝ้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับผม ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยครับผม ตรงนี้พระพุทธมหาเทพฤทธิ์ศักดานุภาพนะครับ ตรงนี้ผมสัมผัสพลังงานพุทธคุณไม่ได้แล้วนะครับอย่างที่บอก ตั้งไกลไปไม่มีการสวดมนต์อะไรก็ลำบากหน่อยนะครับ ถึงขนาดปีเรือนแต่ว่าผม พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาอะไรเงี้ยผมสัมผัสไม่ได้ครับตรงนี้ถ้าตรงไหนบอกมีผมก็บอกมีแต่ถ้าตรงไหนผมสัมผัสไม่ได้ผมก็บอกสัมผัสไม่ได้ นะครับ ตรงนี้ศาลพระเจ้าตากอีกที่หนึ่งแต่ว่าท่านนะไม่ได้อยู่ตรงนี้ท่าน ท่านไปอยู่ตรงศาลตรงนู้นนะครับเป็นหลักที่ผมบอกไม่ได้อยู่ตรงน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คนก็จะมาไหว้ตรงนี้อีกที่นะครับจะมียักษ์ ทั้งเทวดามาอยู่สี่มุมแต่ว่า ผมสัมผัสไม่ได้มีแค่ เจ้าที่แก่ๆองค์เดียวนะครับผม ตรงนี้น้ำมนต์ครับ น้ำมนต์ในโอ่งใช้ประพรมศีรษะและใบหน้าห้ามอาบน้ำมนต์เองนะครับ ก็จะมีอยู่ในส่วนนี้เท่านี้นะครับ ผม ที่เป็นบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์มีมีแค่นี้แหละมีน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็นะคนเฝ้าต้นนั้น อ่า แล้วก็มีมีศาลาไว้ทำกิจของสงฆ์อะไรพวกนี้นะครับผมอยู่ตรงนั้น นี่ครับก่อนถึงบ่อน้ำมนต์ก็จะมีหินอาคมศักดิ์สิทธิ์เนี่ยครับผม ผมสัมผัสความพุทธพลังพุทธคุณไม่ได้ครับ ไม่สัมผัสอะไรไม่ได้เลย โอเคครับ <laughs> ตามนั้น ตรงนี้ก็เป็นอีกวิหารหนึ่งนะครับเป็นของหลวงพ่อทองคำศักดิ์สิทธิ์นะครับผม โอเคครับเราก็มาสรุปกันนะครับวันที่มาวัดหงส์แห่งนี้นะครับผม ก็ สิ่งที่เห็นก็คือมีหงส์อะหงส์มีแน่นอนแล้วแล้วก็มีครุฑนะครับครุฑก็ไปอยู่ตรงศาลพระเจ้าตากสินนะครับสิ่งแรกที่เข้าไปก็คือไปเข้าไหว้ไปไหว้โบสถ์ใหญ่นะครับก็จะเป็นองค์พระประธานนะนั้นก็เข้าไป ขอตามที่ผมบอกครับขอเกี่ยวกับเรื่องการงาน อะไรพวกนี้พวกการงานการเรียนอะไรพวกนี้ครับผม ก็เป็นในในลักษณะอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็พอเสร็จแล้วก็เดินไปตรงศาลพระเจ้าตากตรงนี้ก็ไปขอขอท่านถ้าสำเร็จก็ต้องมีการเขาเรียกว่าถวายไข่นะครับ ไข่ต้ม อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า ว่าท่านขอไข่นะครับ ไข่เป็นไข่ต้มเสร็จแล้วก็ ออกจากตรงนั้นมาก็มาตรงนี้ครับ สระน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ก็มีน้ำมนต์ให้นะครับก็เอาไปใช้ ใช้ได้นะครับเอาไปใช้ผสมน้ำแล้วก็เอาไปฉีดในบ้านได้ครับไล่พวกวิญญาณสัมภเวสีที่อยู่ในบ้านได้เนี่ยครับเป็น เป็นหลักสูตรที่ง่ายที่สุดแล้วถ้าไม่เห็นผีก็ ไม่รู้จะทำไงว่าบ้านมีหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเอาน้ำมนต์มาครับผสมน้ำแล้วก็ใส่ฟอกกี้ฉีดครับฉีด ล้างในบ้านนะครับเพื่อไล่สิ่งไม่ดีออกไปนะครับ โอเคครับก็ อาจจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับการสื่อสารก็จะมี ประมาณเท่านี้นะครับผม <coughs> ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง ติดตามให้ด้วยนะครับหรือถ้าเกิดใคร อยากสนับสนุนก็กดตรงไอ้ Super Thanks นะครับข้างๆดาวน์โหลดนะครับจะมี Super Thanks อยู่ก็กด กดไปสนับสนุนเป็นค่าน้ำร้อนน้ำชาได้ค่าเดินทางได้นะครับเพราะว่าออกมาแต่ละ อี พี หนึ่ง อี พี หนึ่งก็ เฉลี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งพัน นะครับนี่มาร้อยกว่า อี พี แล้วก็ นั่นแหละครับหมดไปเท่าไหร่ก็ ว่ากันไปตามนั้นคูณพันเข้าไปขั้นต่ำนะครับ <laughs> แต่ก็ยังไม่ได้จาก YouTube สักบาทนะครับเอาไว้ดูเอง <laughs> ทำไว้ดูเองก็แล้วกันครับแต่อย่างนี้ เพราะว่าใครใครถ้าเกิดใครเชื่อใครอะไรตามรอยก็ไปตามที่บอกได้ครับ และอย่างหนึ่งครับหลายคนก็จะบอกว่าทำไมขอพร ขอไม่ได้เลยขอทั้งหลายที่ก็ขอไม่ได้นะครับก็เพราะว่า บางทีเราต้องดูตัวเองด้วยหนึ่งเราทำบุญขนาดไหนสองเราเคย เราเคยเขาเรียกว่าทำบุญตักบาตร ใส่บาตรพระไหมอะไรเงี้ย ทำไมถึงมันต้องเกี่ยวกันกับการขอพรตรงนั้นด้วยเพราะหนึ่งถ้าเราไม่เคยช่วยหนึ่งไม่ช่วยช่วยทำบุญคือ ก็คือช่วยวัดช่วยศาสนาหรือช่วยเขาเรียกว่า เหล่าสาวกของพระพุทธเจ้าเนี่ยในการดำรงชีวิตอยู่เพื่อปฏิบัติธรรมเนี่ย แล้วเราไปขอพรแล้วเราจะได้พรจากท่านไหมอันนี้ก็ลองคิดคิดดูนะครับ ก็เหมือนกันนะครับมันเป็นผลต่างตอบแทนนะถ้าเราทำบุญ ใส่บาตรประจำมีงานบุญอะไรเงี้ยเวลาเขาไปขอพรเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็จะให้ ให้เราได้ง่ายกว่าคนที่ไม่เคยทำหรือไม่เคย เคยมีปฏิสัมพันธ์อะไรในในเรื่องพวกนี้เลยนะครับผม โอเคครับยังไงก็ ขอลาผู้ชมไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่เสาร์หน้าสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ